น้องมารีนางเอกคนสวยเนี่ยจากเรื่องเมาแล้วขับไปสู่เรื่องแย่งสามีคนอื่นผู้หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ชีวิตเขาเนาะว่าโอ้ยเหมาะสมผีเน่าโลงผุเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ใช้ชีวิตเขาสอนชีวิตเราเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะจริงใจเล่าข่าวพี่บอยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะมางานจตุรถีในการที่จะแห่พระองค์พระพิฆเนศไปในจุดสำคัญของจังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็เป็นค่ำคืนที่คนนับถือองค์พระพิฆเนศเองก็จะมากันที่ภูเก็ตนะคะแต่ว่าพี่บอยเนี่ยก็มีประเด็นที่ระหว่างเดินทางมาเนี่ยก็เห็น ไอ จี เห็นโซเชียลของน้องมารีเบรินเนอร์นะคะเป็นประเด็นที่ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้เนาะเมาแล้วขับถูกศาลสั่งจำคุกรอลงอาญานะคะแล้วก็มีประเด็นมากมายที่ขยายผลต่อไปและที่สำคัญกว่านั้นก็คือจากเรื่อง เมาแล้วขับไปสู่เรื่องแย่งสามีคนอื่นจริงหรือเปล่ามารีออกมาบอกด้วยตัวเองค่ะนี่คือจริงใจเล่าวันนี้นะคะที่พี่บอยจะสรุปให้ฟังขอบคุณฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะส่งผลิตภัณฑ์คุณภาพมาดูแลเส้นผมนะคะตัวนี้เป็นสเปรย์ที่จะ ทำให้ผมเราสุขภาพดีนะคะ Hair Perfection Shine Spray เป็นสเปรย์เพิ่มความเงางามให้เส้นผมนะคะฉีดไปปุ๊บเนี่ยจะมี glitter สีทองเนี่ยค่ะช่วยให้เส้นผมของเราเนี่ยค่ะแข็งแรงด้วยการเขาจะมี glitter เนี่ยซึมเข้าไปในเส้นผมนะคะและน้ำมันคุณภาพที่สกัดจากเมล็ดแมคคาเดเมียเนี่ยก็จะเข้าไปบำรุงเส้นผมแล้วก็แกนผมของเราให้ผมเราเนี่ยค่ะที่เสียจากเคมีเสียจากความร้อนเนี่ยค่ะมีสุขภาพมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะฉีดได้บ่อยตามต้องการและราคาไม่แรงค่ะตัวนี้นะคะย้ำว่า จะช่วยให้ผมเราดูเงางามสวยมี volume ขึ้นนะคะซื้อได้ทางออนไลน์ทุกคนค่ะสามารถซื้อได้เลยนะคะฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะพี่บอยปักตะกร้าพี่บอยมีลิงก์ไว้ให้หลายคนสะดวกทางไลน์ก็ search คำว่าฟาเกอร์ไทยแลนด์ได้ซื้อได้อุดหนุนฟาเกอร์เท่ากับอุดหนุนจริงใจเล่าให้มีสปอนเซอร์ให้สนับสนุนรายการออนไลน์แบบนี้ในทุกๆ อี พี ค่ะ มากันที่เรื่องราวนะคะล่าสุดเนี่ยค่ะมีการลงใน ไอ จี เนาะซึ่งก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของมารีเบรินเนอร์ซึ่งปัจจุบันพี่บอยเรียกเธอว่าอดีตนักแสดงแล้วกันเพราะว่าก็ไม่มีผลงานมาหลายปีติดต่อกันนะคะหลายๆคนเนี่ยบางคนเนี่ยสื่อบางสื่อค่ะยังเข้าใจผิดอยู่เลยว่ามารีเนี่ยเป็นนักแสดงในสังกัดช่องวันสามสิบเอ็ดจริงๆเข้าวงการมาตอนนั้นอยู่ช่องสามนะคะแล้วก็มีการ ขยับขยายเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่ช่องวันแล้วก็เล่นละครได้สักสี่ห้าเรื่องซะละมั้งนะคะแล้วก็ เงียบหายไปเนาะก็ทราบว่าไปทำธุรกิจเชฟร้านอาหารอะไรต่างๆนะคะและสุดท้ายกลับมามีประเด็นในกระแสข่าวอีกครั้งหนึ่งก็คือ ตอนที่ถูกตำรวจสน.วังทองหลางเนี่ยค่ะ เรียกนะตั้งด่านแล้วก็เรียกให้ลงมาเป่าเพื่อจะวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดปรากฏว่าก็มีการให้ผู้ชายลงมาวุ่นวายโวยวายกันนะเนาะแล้วสุดท้ายตำรวจก็ดำเนินคดีไม่เป่าแปลว่า สันนิษฐานได้ว่า เมาเพราะฉะนั้นก็ส่ง ตำรวจก็ส่งไปที่ศาลแขวงนะแล้วก็มีการตัดสินเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมารีเนี่ยโดน เมาแล้วขับเนาะจำคุกสองปีโทษลงอาญามีการปรับเงินแล้วก็มีการต้องบำเพ็ญประโยชน์ในขณะเดียวกันผู้ชายที่นำมาข้างๆเขาเรียกว่าไฮโซบอสไม่รู้ความว่าไฮโซเนี่ยมันแปลว่า รวยอย่างเดียวหรือเปล่านะแต่ไฮโซบอสเนี่ยค่ะก็ออกมาโวยวายอ้างว่ารู้จักตำรวจยศใหญ่ ก็พูดง่ายๆว่ากลางบริเวณด่านที่เขา ตั้งเพื่อที่จะตรวจสอบผู้ที่ขับรถขับขี่มาเนี่ยนะคะบนถนน ประดิษฐ์มนูธรรมหรือว่าเลียบทางด่วนมีการพูดจาไม่สุภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตำรวจก็ตั้งข้อหานะคะดูหมิ่นเจ้าพนักงานแล้วก็กลายเป็นประเด็น ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นล่าสุดวันนี้ค่ะมันก็เป็นการออกมาพูดของมารีเบอร์เนอร์นะคะผ่านโซเชียลของเขาเป็นตัวหนังสือประเด็นหลักๆที่เห็นเนี่ยค่ะก็พูดร่ายยาวพอสมควรแต่ประเด็นเนื้อๆเนี่ยนะคะในส่วนของมารีเบอร์เนอร์เนี่ยมีสองประเด็นประเด็นแรกก็คือสำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองเมาแล้วขับ ในสิ่งที่ทำลงไปกับประเด็นที่สองออกมายืนยันว่าไม่ได้แย่งสามีใครเพราะว่าผู้ชายก็คือไฮโซบอสที่คบอยู่ด้วยนั้นแล้วเนี่ย ได้ยุติความสัมพันธ์นะกับภรรยาเก่าของเขาที่มีลูกด้วยกันเนี่ยมานับปีแล้วอันนี้คือข้อความซึ่งพี่บอยขยายให้เข้าใจง่ายๆก็คือภรรยาของไฮโซบอสเนี่ยอดีตอดีตภรรยาของไฮโซบอสเนี่ยก็คือน้องเชอรีนน้องสาวนิชคุณนะคะที่มีลูกนะกับไฮโซบอสแล้วก็เลิกลากันไปซึ่งคนเนี่ยค่ะเขาก็หยิบโยงนะว่าอ๋อเหตุผลที่น้องเชอรีนเนี่ยค่ะเลิกกับสามีเลิกกับพ่อของลูกก็เพราะว่ามีมือที่สามใช่ไหมซึ่งในข้อความใน ไอ จี เนี่ยค่ะมารีพยายามจะบอกว่าคบกับไฮโซบอสหลังจากที่เขาเนี่ยค่ะเป็นพ่อม่ายที่ไม่มีพันธะเรื่องของหัวใจดังนั้นเนี่ยก็ให้โฟกัสไปที่ประเด็นที่ถูกที่ถูกต้องเนาะซึ่งถามว่าคนเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตแหละแฟนเก่ามารี นะก็คือน้องพีทนะคะ ซีควินน่ะก็เป็นเพื่อนกับไฮโซบอสพูดง่ายๆว่าผู้ชายสองคนเขาเป็นเพื่อนกัน ต่างคนต่างมีผู้หญิงของตัวเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมารีพูดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้สนิทสนมกับเชอรีนแต่มันมีภาพไงไปเต้น TikTok ด้วยกันอะไรเงี้ยคนก็เลยเข้าใจว่าน้องมารี นางเอกคนสวยเนี่ยไปแย่งสามีเชอรีนซึ่งเป็นเป็นเพื่อนตัวเองใช่ไหมแต่จริงๆแล้วพี่บอยจะเล่าให้เห็นภาพชัดๆก็คือแฟนหนุ่มของทั้งคู่ณเวลานั้นก็คือน้องพีทพีทกาชัย กับไฮโซบอสเขาเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันเขามีสาวคนสนิทหรือว่ามีผู้หญิงของเขาอ่ะก็คือพีทก็คือมารี นะไฮโซบอสนะ ก็คือ เชอรีนนะก็เลยกลายเป็นคนเข้าใจว่าอ๋อพอเลิกกับพีทมารีก็เลยไปแย่ง สามีเพื่อนอะไรประมาณนี้ซึ่งวันนี้ ชัดเจนนะว่ามารีพูดว่าตัวเองไม่ได้แย่งใครนะคะเพราะว่าเขาเลิกกันเป็นปีแล้วแต่ทีนี้เนี่ยคนก็จับจ้องไปอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ว่าคบหาวนเวียนอยู่ในแก๊งเดียวกันใช่ไหมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะพี่บอยก็ไม่อยากจะพูดว่าเออ ทำไม ไปเอา เพื่อนของแฟนตัวเองมาเป็นแฟนเออเข้าใจปะพี่บอยจับประเด็นแบบนี้เนาะเรื่องนี้เนี่ยพี่บอยขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเล่าให้เข้าใจง่ายๆว่าทำผิดสำนึกผิดอันนี้คือมารีออกมาพูดเนาะซึ่งโทษทางกฎหมายเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันชัดเจนแล้วว่าเขาถูกสั่งโดยศาลแขวงตัดสินเป็นโทษทางกฎหมายแต่ณเวลานี้เนี่ยดูเหมือนว่าโทษทางสังคมคนก็ บ่นภาพลักษณ์ก็เสียเนาะซึ่งมารีออกมาพูด ออกมาอธิบายในโซเชียลผ่าน ไอ จี เป็นตัวหนังสือเนี่ยพี่บอยว่ากุนซือที่ให้คำปรึกษาเนี่ยถูกต้องข้อความที่พิมพ์มาเนี่ยต้องเป็นคนที่อยู่ในแวดวงบันเทิงหรือว่าเคยทำเอกสารแถลงแบบนี้มาพอสมควรก็ใช้ค่อยความถ้อยคำที่ชัดเจนแล้วก็สรุปประเด็นได้ง่ายซึ่งอันนี้ก็ก็คือการเดินทางมาถูกทางนะเรียกว่ากุนซือคนให้คำปรึกษาน้องมารีเนี่ยมาได้ถูกทางถูกที่นะแล้วก็เขาก็ยืนยันใช่ไหมว่าเขาสำนึกผิดในสิ่งที่ทำ เขาประมาทกับชีวิตอะไรก็ว่ากันไปแต่สิ่งหนึ่งที่พี่บอยกำลังจะมอง step ต่อไปก็คือมันคงไม่ใช่แค่การพูดเท่านั้นมันคงต้องทำให้สังคมนี้เห็นว่าสำนึกจริงๆซึ่งมารีก็บอกว่าตัวเองจะใช้พื้นที่ต่างๆและเข้าไปรณรงค์เรื่องของเมาแล้วขับอะไรประมาณอย่างนี้เนาะอีกส่วนหนึ่งผู้ชายนะผู้ชายก็ออกมานะก็คือไฮโซบอสก็ใช้พื้นที่ของมารีนี่แหละออกมาพูดเป็นข้อความเหมือนกันนะว่าตัวเองก็ยอมรับถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับการที่ออกไปโวยวายด่าทอตำรวจณเวลานั้นเนาะเรื่องของการลงโทษตามกฎหมายเนี่ยมันจบไปแล้วเนาะศาลก็สั่งพิจารณาแล้วก็ลงโทษ ในโทษฐานที่เขาเนี่ยค่ะกลางดูหมิ่นเจ้าพนักงานแต่ทีนี้โทษทางสังคมวันนี้เนี่ยมันก็มีการขุดคุยนะเรื่องคดีเก่าๆที่เชอรีนไปแจ้งความเรื่องถูกทำร้ายร่างกายเรื่องอื่นๆต่างเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจากกรณีหนึ่งซึ่งเมาแล้วขับเมาแล้วกลางเออเอางี้ดีกว่าสองอย่างเนี่ยมันนำพาไปสู่การขยายผลเต็มไปหมดโดยเฉพาะเรื่องราวที่ หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำวันนี้มันมีหน้ามีตามีตัวตนกันมาเนาะแล้วก็เกิดเป็นประเด็นนะคะ ก็มาถึงบทสรุปพี่บอยก็อธิบายเร็วๆนั่นแหละว่าการ รับโทษทางสังคมเนี่ยสังคมก็คงจะไม่ได้มีจิตใจหรือว่าพี่บอยเชื่อว่าหลายๆคนที่ตามข่าวเนี่ยเขาก็คงไม่ได้มีจิตใจที่จะไม่ให้อภัยหรือไม่ให้โอกาสแต่มันอยู่ที่เราต้องปฏิบัติตัวเนาะว่าเราต้องทำตัวอย่างไรอะค่ะเพราะว่า น้องมารีก็ถือว่าเป็นคนในแวดวงบันเทิงมีความสามารถมีความสวยแต่สวยอย่างเดียวไม่พอเนาะบางทีมันสวยเสียของอันนี้พี่บอยก็เสียดายเหมือนกันเนาะก็อยากให้น้องเนี่ยมีสติสวยแล้ว ไม่เสียของอันนี้สำคัญนะพี่บอยก็ไม่อยากจะพูดใช้คำแรงเนาะบางครั้งเนี่ยเราเห็นบางคนนะสวยมากเลยอะแต่สวยแล้วเสียของอะสวยแล้วไปเรื่อยสวยแล้วง่ายหรือสวยแล้ว ไม่แพงอันนี้ก็เสียดายของพี่บอยก็ก็คิดว่าสิ่งที่มารีโดนนะโทษทางกฎหมายสิ่งที่มารีกำลังทำอยู่เพื่ออธิบายสังคมให้เข้าใจนะและให้โอกาสแล้วก็บอกว่าตัวเองสำนึกผิดเนี่ยก็จะเป็น step ต่อไปที่เราจะเห็น การกลับมาที่น่ารักของมารีอันนี้อันนี้เฝ้ามองนะส่วนไฮโซบอสเนี่ยก็เป็นคนนอกวงการบันเทิงนะแต่ว่าพี่บอยก็ถือว่าต้องพูดถึงเพราะว่าเขาก็เคยเป็นสามีของเชอรีนซึ่งก็เป็นเดอะสตาร์คนหนึ่งใช้นามสกุลเดอะสตาร์แล้วก็เคยมีผลงานบันเทิงและที่สำคัญก็คือเป็นน้องสาวสุดที่รักของนิชคุณ ทู พี เอ็ม ซึ่งก็เป็นคนบันเทิงเนาะก็ เล่าให้ฟังนะคะก็จริงไม่จริงยังไงไม่รู้หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ชีวิตเขาเนาะว่าโอ้ยเหมาะสมผีเน่าโลงผุบางคนก็บอกว่าเข้ากันดีไปในทิศทางเดียวกันอันนี้พี่บอยไม่ ไม่วิพากษ์วิจารณ์เลยแต่สิ่งที่บอยกำลังจะพูดก็คือ พี่บอยว่าชีวิตคนเราอะค่ะเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ใช้ชีวิตเขาสอนชีวิตเราเนาะเราเห็นชัดเจนว่าชีวิตมารีเนาะก็ประมาทกับการใช้ชีวิตประมาทกับการคิดไม่ถึงว่าชีวิตมันจะมาถึงจุดที่เมาแล้วขับเคราะห์ดีที่ไม่ได้ไปกวาดไม่ได้ไปทำให้ใครพิการไม่ทำให้ลูกหรือครอบครัวใครต้องมาสูญเสียจากการที่เราเมาพี่บอยก็เชื่อว่านี่คือบทเรียนราคาแพงของมารีที่ถือว่าเขาก็พูดอะเนาะว่ามันเป็นบทเรียนที่เขาจะต้อง เรียนรู้นะแล้วก็สอนชีวิตของเขานะคะนี่คือเรื่องราวของจริงใจเล่าวันนี้นะคะที่พี่บอยเอามาฝากสรุปประเด็นกันเนาะจากประเด็นเมาแล้วขับสู่ประเด็นแย่งของคนอื่นนะซึ่งมารีเขาก็ชัดเจนนะคะว่าเขากับเชอรีนไม่ได้สนิทกันแล้วก็ชัดเจนว่าเขาไม่ได้แย่งของใครค่ะช่วงท้ายเนาะพี่บอยยังต้องพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนพี่บอยนะคะก็คือตัวฟาเกอร์ตัวนี้ค่ะสเปรย์ตัวนี้จะช่วยทำให้เกิด volume กับเส้นผมแล้วก็ช่วยทำให้ คนที่เจอเคมีทำสีบ่อยๆดัดบ่อยๆหรือรวมไปจนถึงเจอความร้อนเนี่ยจะช่วยทำให้เส้นผมสุขภาพดีขึ้นนะคะกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ละมุนละมุนเพราะว่าเขาสกัดจากสารสกัดธรรมชาตินะคะจากเมล็ดแมคคาเดเมียค่ะใช้แล้วเนี่ยจะค่อยๆฟื้นฟูเส้นผมที่สูญเสีย ความเงางามหรือสูญเสียน้ำหนักทำให้ผมชี้ฟูเนี่ยค่ะกลับมาดีขึ้นนะคะพี่บอยย้ำนะตัวนี้ฉีดได้ เท่าที่พอใจเท่าที่ต้องการเลยแล้วก็เป็นสารสกัดตัวหนึ่งจากธรรมชาติด้วยนะคะฉีดปุ๊บเนี่ยจะมีเกล็ดทองทองเคลือบเส้นผมแล้วมันก็จะละลายไปในเส้นผมเลยอันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะชื่อว่า Hair Perfection Shine Spray ค่ะไม่ต้องชโลมเป็นสเปรย์ฉีดชุดๆๆอย่างนี้เลยนะคะหาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ของฟาเกอร์เนาะพี่บอยปักตะกร้าพี่บอยมีลิงก์เอาไว้ทุกคนก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะนี่คือผลิตภัณฑ์คุณภาพที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้ใช้แล้วแน่นอนว่าสุขภาพผมก็จะดีขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวพี่บอยจะไปและออกไป ร่วมพิธีขบวนแห่ องค์พระพิฆเนศนะคะก็เป็นงานใหญ่มากๆของจังหวัดภูเก็ตที่ เทวาลัยเทวาลัยสถานของ องค์พระพิฆเนศที่เขาจัดขึ้นนะคะก็มีขบวนแห่มาจากอินเดียมีสิ่งต่างๆยิ่งใหญ่นะคะให้สมกับที่ตรงนี้เนี่ยเป็นเทวาลัยอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สมกับที่วันนี้เป็นวันสำคัญนะคะพิฆเนศจตุรถีค่ะ ลาทุกคนไปตรงนี้เลยนะคะจะ อธิษฐานพรฝากทุกคนและขอให้ทุกคนติดตามจริงใจเล่าไปนานๆอันนี้คือสิ่งที่อยากจะได้ขอบคุณที่ตั้งใจฟังนะเธอบ๊ายบายสวัสดีค่ะ